สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มาพบกับคลิปอัปเดตฝนประจำวันนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 23 สิงหาคมค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูอย่าลืมกดดูแบบเต็มจอให้คลิปขึ้นเต็มหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะคะ จะได้เห็นวันที่แล้วก็เวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอค่ะ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ฝนล่วงหน้านะคะ โดยใช้แอป Windy เพื่อดูแนวโน้มว่าจะเกิดฝนที่บริเวณไหนจังหวัดไหนที่ช่วงเวลาไหนบ้างนะคะ แอป Windy ไม่ได้แม่นยำ 100% นะคะ มีทั้งแม่นแล้วก็ไม่แม่นนะคะ สลับกันไปก็ไม่มีแอปไหนที่จะแม่น 100% นะคะ แต่ก็โดยส่วนใหญ่ที่แอดมินทำมาหลายเดือนนะคะ ก็มีคนที่บอกว่าแม่นนะคะ ส่วนใหญ่เลยค่ะ แล้วก็คนที่บอกว่าไม่แม่นก็มีเหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ขณะนี้ที่แอดมินทำคลิปนะคะ เวลาประมาณ 17 นาฬิกานะคะ 5 โมงเย็นของวันอาทิตย์ที่ 23 สิงหาคมค่ะ เช็คบริเวณที่ฝนตกอยู่ขณะนี้นะคะ ขณะนี้มีฝนตกอยู่ที่นราธิวาส ยะลา ปัตตานี สงขลาค่ะ ขออภัยค่ะ บางๆแถวจังหวัดตรัง นครศรีธรรมราชค่ะ แล้วก็แถวตัวเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะ ไล่ขึ้นไปนะคะ แถวบริเวณจังหวัดกรุงเทพค่ะ ปทุมธานีนะคะ อยุธยาค่ะ นครนายก ปราจีนบุรี สระบุรี ปากช่อง นครราชสีมา ลพบุรีค่ะ แล้วก็แถวสุพรรณ แถวนนทบุรีมีตกบางๆนะคะ ส่วนภาคตะวันออกมีนิดนึงนะคะ แถวจังหวัดตราดค่ะ นิดเดียวนะคะ กับฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายก สระแก้วค่ะ ส่วนบริเวณใกล้ชายทะเลของภาคตะวันออกไม่ค่อยมีค่ะ มีนครราชสีมานะคะ ชัยภูมิ เพชรบูรณ์ หนองไผ่ค่ะ ขอนแก่น มหาสารคามค่ะ แล้วก็บุรีรัมย์ สุรินทร์ช่วงชายแดนนะคะ ศรีสะเกษใกล้ขุขันธ์ค่ะ อุบลค่ะ แล้วก็แถวมุกดาหารนะคะ ร้อยเอ็ดช่วงบนค่ะ ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร นครพนมแถวชายแดนค่ะ หนองคาย อุดรธานีค่ะ แล้วก็เลยนะคะ ไปดูภาคเหนือค่ะ ตั้งแต่พิษณุโลก สุโขทัย อุตรดิตถ์ค่ะ วังชิ้นแพร่นะคะ จุดที่น้ำท่วมแล้วนะคะ ตอนนี้ ลำปาง ส่วนสุโขทัยก็ที่หนักก็คือแถวอำเภอเมืองสุโขทัยนะคะ ที่น้ำท่วมหนักอยู่นะคะ ลำปาง อำเภอเมืองลำปางก็ตกนะคะ เชียงใหม่ค่ะ ส่วนแม่ฮ่องสอนไม่ค่อยมีเลยนะคะ ช่วงนี้ เชียงรายก็มีแถวชายแดนค่ะ ชายแดนช่วงบนเชียงรายนะคะ ดูกันคร่าวๆค่ะ ต่อไปนะคะ เข้าเมนูพยากรณ์เลยค่ะ วิธีการดูฝนของแอป Windy นะคะ บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะคะ สีฟ้าตกเบาบาง หรืออาจจะแค่ครึ้ม หรืออาจจะไม่ตกก็ได้นะคะ แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีชมพูหนักที่สุดค่ะ 17 นาฬิกานะคะ มีสีส่วนใหญ่ภาคใต้ก็จะอยู่แถวตอนล่างภาคใต้นะคะ ใกล้เคียงกับเรดาร์ค่ะ สีฟ้าคืออาจจะตกหรือไม่ตกนะคะ ดูเทียบก่อนนะคะ ก็ใกล้เคียงนะคะ ช่วงสตูล ช่วงพัทลุง ช่วงนครศรีธรรมราชมีสีเหลืองค่ะ ภาคตะวันออกเป็นสีฟ้าจางๆนะคะ ภาคกลางก็บริเวณจังหวัดปทุมธานี กรุงเทพ แล้วก็เข้าไปที่สระบุรี ลพบุรี เพชรบูรณ์ค่ะ พิษณุโลกขึ้นไปอุตรดิตถ์ แพร่สุโขทัยนะคะ ลำปางค่ะ แล้วก็ส่วนเชียงใหม่ทั้งภาคเป็นสีฟ้าปกคลุมนะคะ อาจจะครึ้มๆค่ะ แล้วก็ภาคอีสานนะคะ ก็เป็นสีฟ้าปกคลุมทั่วทั้งภาคนะคะ ก็คือมีตกเป็นบางจุดนะคะ แต่ก็ที่ดูเรดาร์เมื่อกี้ก็คือจะเห็นว่าเป็นบางจุดนะคะ กระจายกันไม่ได้เต็มทั้งหมดนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าสีฟ้าคืออาจจะตกหรือไม่ตกก็ได้ค่ะ ก็ถือว่าเทียบให้ดูก่อนนะคะ กับฝนที่ตกจริงค่ะ ต่อไปไปดูช่วงเย็นค่ะ 18 นาฬิกาค่ะ ภาคใต้ตอนล่างนะคะ ยะลาปัตตานีนราธิวาสอาจจะยังมีฝนตกอยู่ค่ะ แล้วก็ฟ้าจางๆแถวสงขลา สตูลนครศรีธรรมราชค่ะ ภาคตะวันออกแถวชายทะเลไม่ค่อยจะมีนะคะ จะไปอยู่แถวปราจีนบุรี นครนายก สระบุรี ลพบุรี เพชรบูรณ์ค่ะ สีเหลืองนะคะ เพชรบูรณ์ พิจิตร พิษณุโลกค่ะ อาจจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าเลื่อนไปจังหวัดใกล้เคียงได้นะคะ พิษณุโลก บ้านสวน อุตรดิตถ์ค่ะ สีเหลืองนะคะ แถวเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็ภาคเหนือทั้งภาคนะคะ เป็นสีฟ้าปกคลุมนะคะ กระจายทั่วทั้งภาคค่ะ คืออาจจะมีโอกาสที่จะตกได้นะคะ หรือบางจุดก็ไม่ตกค่ะ ส่วนภาคอีสานนะคะ ส่วนใหญ่สีเหลืองจะอยู่ทางบึงกาฬนครพนม เลยค่ะ ขอนแก่นมุกดาหาร อุดร อุบล ศรีสะเกษนะคะ แล้วก็สีฟ้าแถวยโสธร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ค่ะ สกลนครนะคะ น่าจะเน้นช่วงตอนบนกับฝั่งชายแดนลาวค่ะ ของอีสานนะคะ ต่อไปค่ะ 22 นาฬิกานะคะ ดูภาคใต้ก่อนค่ะ ภาคใต้ไม่ค่อยจะมีสีนะคะ ภาคตะวันออกเช่นเดียวกันไม่ค่อยจะมีสี ภาคอีสานจะเห็นชัดเจนที่เลย หนองคาย บึงกาฬนะคะ สกลนคร อุดรธานี นครพนมค่ะ ส่วนภาคเหนือนะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าปกคลุม ขออภัยค่ะ วันนี้เสียงไม่ค่อยมีนะคะ โอเคค่ะ ภาคเหนือก็จะเป็นสีฟ้าปกคลุมเกือบทั้งภาคนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ น่าน พะเยา เชียงรายช่วงบนค่ะ พิษณุโลก อุตรดิตถ์ สุโขทัย เพชรบูรณ์ค่ะ ไปดูช่วงค่ำวันอาทิตย์ค่ะ ภาคใต้นะคะ สีค่อนข้างจางนะคะ ไม่ค่อยมี อาจจะมีตกบ้างเป็นจุดเล็กๆ เป็นบางจุดนะคะ ภาคตะวันออกจะมีสีเข้ามาทางจันทบุรีตราดค่ะ ภาคอีสานยังคงอยู่ที่หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนมนะคะ เป็นส่วนใหญ่ค่ะ กับภาคเหนือ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่นะคะ ลำปาง สุโขทัย แล้วก็ฟ้าจางๆค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ทางเชียงราย น่าน พิษณุโลกนะคะ ช่วงค่ำฝนก็น่าจะเริ่มลดลงค่ะ ต่อไปตี 5นะคะ วันจันทร์ที่ 24 ภาคเหนือยังคงมีสีอยู่บ้างนะคะ แถวแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ พิษณุโลกค่ะ อุตรดิตถ์ด้วยนะคะ แต่ว่าฟ้าจางมากๆนะคะ คืออาจจะตกหรือไม่ตกก็ได้ หรืออาจจะครึ้มนะคะ ส่วนภาคอีสาน จะเห็นชัดเจนที่บึงกาฬ สกลนคร นครพนมค่ะ แล้วก็แถวสระแก้วนะคะ แล้วก็แถวจันทบุรี ตราดค่ะ ภาคกลาง จังหวัดอื่นไม่ค่อยมีค่ะ ภาคใต้ก็ยังไม่ค่อยมีนะคะ ตี 5ไปดูช่วงกลางวันค่ะ 7 โมงเช้า 8 โมงเช้า ภาคเหนือยังคงเป็นสีฟ้าปกคลุมนะคะ ทั่วทั้งภาคนะคะ มีจุดสีแดงแถวชายแดนพม่าเชียงรายค่ะ แล้วก็เหลืองแถวเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะคะ นอกจากนั้นทุกจังหวัดของภาคเหนือยังอาจจะมีเสี่ยงฝนตกอยู่นะคะ ส่วนภาคอีสาน 8 โมงเช้ายังไม่ค่อยมีชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ รวมทั้งภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกด้วยค่ะ ช่วงเที่ยงนะคะ เที่ยงวันจันทร์ค่ะ ยังไม่ค่อยจะมีสีเท่าไหร่นะคะ ภาคใต้ก็ค่อนข้างจางมากๆนะคะ มีนิดหน่อยแถวยะลาปัตตานีนราธิวาสหรือว่าตรังสตูลนครศรีธรรมราชค่ะ ภาคตะวันออกก็ฟ้าจางมากๆแบบนี้คืออาจจะไม่ตกนะคะ ภาคอีสานเช่นเดียวกันค่ะ น้อยลงไปมากๆนะคะ ยังคงเห็นอยู่แถวภาคเหนือเกือบทุกจังหวัดค่ะ ภาคเหนือยังอาจจะมีลุ้นฝนในบางจังหวัดอยู่นะคะ ไปดูบ่าย 3วันจันทร์ค่ะ สีก็ไม่ได้เพิ่มเข้ามานะคะ ซึ่งก็ถือว่าต่างจากทุกวันในช่วงที่ผ่านมานะคะ ในช่วงที่ร่องมรสุมเข้าน่าจะผ่านไปแล้ว แล้วก็ช่วงต่อจากนี้ไปนะคะ แอบไปดูรายงานของกรมอุตุมา แจ้งไว้ว่าฝนจะลดลงนะคะ ภาคใต้มีสีฟ้าจางๆ แถวสงขลา ตรังสตูล ยะลา ปัตตานี นราธิวาสนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นใต้ตอนล่างค่ะ กับฟ้าจางๆ แถวประจวบ เพชรบุรี ราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออกก็น้อยมากนะคะ จุดที่เป็นสีฟ้าจางๆ ถ้าใครพอจะดูตำแหน่งของบ้านตัวเองได้ก็สังเกตไว้หน่อยนะคะ ว่าบางทีฟ้าจางๆ ก็อาจจะตกนะคะ ส่วนอีสานจะอยู่แถวตอนบนค่ะ หนองคาย หนองคายอุดรธานี สกลนครนะคะ ภาคเหนือก็จะพิษณุโลก กำแพงเพชรค่ะ แล้วก็อุตรดิตถ์ฟ้าจางๆนะคะ ฟ้าจางๆแถวอุตรดิตถ์น่าน พะเยาเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนค่ะ ถือว่าน้อยลงกว่าทุกวันเยอะเลยค่ะ ช่วงกลางวันนะคะ 19 นาฬิกาเย็นวันจันทร์ค่ะ ภาคใต้ยังคงเห็นสีฟ้าอยู่แถวตอนล่าง เช่นเดิมนะคะ จังหวัดที่แจ้งไปตอนบ่าย 3 ภาคเหนือก็คล้ายๆเช่นเดิมค่ะ จะเป็นสีฟ้าจางๆแถวตอนบนนะคะ เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่าน พิษณุโลก สุโขทัยค่ะ ส่วนภาคอีสานจะเห็นกลุ่มหนึ่งแถว เลย หนองบัวลำพู อุดรธานีหรือสกลนครนะคะ จุดนั้นไปดูช่วง 3 ทุ่มวันจันทร์ค่ะ ก็ลดลงกว่าเดิมไปอีกนะคะ ภาคใต้เรียกว่าน้อยมากเลยค่ะ ภาคอีสาน ภาคกลาง แทบจะดำสนิทเลยนะคะ เหลือแค่ภาคเหนือ ช่วงเชียงใหม่ เชียงราย น่านค่ะ แม่ฮ่องสอนนะคะ ที่ยังมีสีฟ้าจางๆค่ะ น่าจะพ้นไปแล้วนะคะ ขอให้ใครที่น้ำท่วมก็ฝนแรงแล้วก็ขอให้น้ำลดไวๆนะคะ เที่ยงคืนวันจันทร์ค่ะ มีสีนิดหน่อยนะคะ แถวกระบี่ตรังค่ะ ส่วนตอนบนก็จะเห็นแค่แถวเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน น่านค่ะ นอกจากนั้นแทบจะไม่มีสีเลยค่ะ ต่อไปนะคะ วันอังคารค่ะ วันอังคารจะดูช่วงเที่ยงกับบ่าย 3แล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่ 9 โมงเช้าแล้วนะคะ ก็ยังไม่ค่อยมี เที่ยงค่ะ เที่ยงก็น่าจะแล้งกว่าวัน จันทร์อีกนะคะ ภาคใต้มียังคง ถ้าเทียบกับทุกภาค ภาคใต้มีสีมากที่สุดนะคะ มีสีแถว น่าจะเป็นจุดที่น่าจะตก น่าจะอยู่แถวตรังสตูลค่ะ แล้วก็ปัตตานี นราธิวาส ยะลานะคะ รวมทั้งมีสีฟ้าจางๆแถวฝั่งอันดามันนะคะ ระนองพังงา นครศรีธรรมราช ฝั่งอ่าวไทยด้วยค่ะ ส่วนภาคตะวันออกก็จางมากๆนะคะ ระยอง จันทบุรี ตราดค่ะ ภาคอีสานเรียกว่า จางจางเหมือนกันค่ะ มีสีฟ้าจางๆแถวอีสานตอนล่างนะคะ จางๆคืออาจจะไม่มีหรือมีก็ได้ค่ะ ส่วนภาคเหนือก็น้อยลงไปเยอะเลยค่ะ โอกาสลุ้นฝนน้อยนะคะ แต่ถ้าใครยังเจอฝนอยู่ก็ถือว่าโชคดีค่ะ บ่าย 3วันอังคารค่ะ ภาคใต้จะกลับมามีฝนเยอะขึ้นนะคะ ส่วนตอนบนฝนจะลดลงค่ะ ภาคใต้มีได้ลุ้นฝนนะคะ ได้ลุ้นฝนเกือบทุกจังหวัดเลยนะคะ ก็ตั้งแต่จังหวัด สุราษฎร์ธานีลงไปค่ะ แล้วก็จะออกสีเหลืองแถวนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลายะลา นะส่วนใหญ่จะเป็นตอนล่างที่ออกสีเหลืองนะคะ แต่จังหวัดอื่นๆก็ยังมีโอกาสได้ลุ้นกว่าทุกวันที่ผ่านมานะคะสำหรับภาคใต้ ส่วนตอนบน จันทบุรีตราดมีสีนิดหน่อย อีสานแทบจะไม่มีจุดที่ชัดเจนเลยค่ะ ส่วนเหนือก็ยังมีอยู่แถวเชียงรายพะเยา เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน แต่ว่าจางมากๆเลยค่ะ ก็เป็นแนวโน้มนะคะ เดี๋ยวดูวันพุธหน่อย แอบดูวันพุธ อีสานก็ยังแล้งเหมือนเดิมนะคะ วันพุธ อีสานกลางตะวันออก เชียงใหม่อาจจะมีนิดหน่อยนะคะ บางจังหวัด ภาคใต้ก็ยังมีฝนอยู่บ้างค่ะ ต่อไปปักหมุดสถานที่ค่ะ ปักหมุดสถานที่ค่ะ จะเป็นการแจ้งตำแหน่งบนแผนที่ประเทศไทยในแอป Windy แล้วก็พยากรณ์อากาศล่วงหน้าให้ 1 วันนะคะ คลิปนี้จะพยากรณ์ตั้งแต่ช่วง 1 ทุ่มของวันอาทิตย์ที่ 23 สิงหาคม ไปจนถึง 4 ทุ่มของวันจันทร์ที่ 24 สิงหาคมค่ะ ให้สังเกตตำแหน่งตรงนี้ที่เป็นวงกลมสีขาวนะคะ แล้วก็พยายามจำว่าอยู่บริเวณไหนของแผนที่ประเทศไทยนะคะ จะได้ดูสีกันได้คร่าวๆในช่วงต้นคลิปนะคะ แล้วก็แอดมินจะดูค่าฝนหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะคะ ถ้าแจ้งค่าน้อยๆ ต่ำๆไม่ถึง 1 หรือว่า 1 2 3 ก็คือโอกาสฝนตกเบาบาง หรืออาจจะไม่ตกนะคะ แล้วก็ถ้าค่าสูงกว่านี้ยิ่งค่าสูงก็คือมีโอกาสฝนตกมาก แล้วก็ตกหนักค่ะ สถานที่แรกนะคะ กุดข้าวปุ้นค่ะ บ้านกุดข้าวปุ้นนะคะ เหนือชอช้างคำว่าอุบลค่ะ 1 ทุ่มวันอาทิตย์มี 2 มิลลิเมตรนะคะ ส่วนวันจันทร์ค่าน้อยมากนะคะ ไม่ถึง 1 มิลลิเมตรค่ะ ราศีสไลศรีสะเกษค่ะ หน้าคำว่าอุบลนะคะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยมากค่ะ สุวรรณภูมิ101ค่ะ อยู่หน้าคำว่าอุบลไปด้านหน้านะคะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยมากค่ะ หนองบัวนครสวรรค์เหนือสระเอคำว่าประเทศไทยค่ะ ตั้งแต่ 1 ทุ่มวันอาทิตย์ถึง 4 ทุ่มวันจันทร์ โอกาสเกิดฝนตกน้อยมากค่ะ หรืออาจจะตกเบาบางนะคะ ต่อไปหล่มสักเพชรบูรณ์ค่ะ อยู่หลังคำว่าพิษณุโลกนะคะ 1 ทุ่มวันอาทิตย์ยังมีอยู่ประมาณ 5 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนวันจันทร์โอกาสน้อยมากค่ะ บัวใหญ่นครราชสีมาหลังคำว่าประเทศไทยค่ะ 1 ทุ่มวันอาทิตย์มีอยู่ 4 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนวันจันทร์น้อยมากค่ะ ปราสาทสุรินทร์ค่ะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยมากค่ะ กระสังนะคะของบุรีรัมย์ค่ะ ท้ายคำว่านครราชสีมา ภาษาอังกฤษนะคะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยมากค่ะ ก็คือไม่ถึง 1 นะคะ ต่อไปพรหมพิรามของพิษณุโลกนะคะ ใกล้รอยต่อจังหวัดสุโขทัยค่ะ อยู่เหนือนอเนนคำว่าพิษณุโลกนะคะ 1 ทุ่มวันอาทิตย์มี 1 มิลลิเมตรนะคะ ส่วนวันจันทร์มีค่านะคะต่ำๆแต่ไม่ถึง 1 มิลลิเมตรตลอดทั้งวันค่ะ บ้านน้ำพองขอนแก่นนะคะ เหนือสระแอขอนแก่นค่ะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยมากนะคะ ไม่มีค่าฝนเลยค่ะ ต่อไปลาดยาวของนครสวรรค์ค่ะ เหนือปอปลาคำว่าประเทศไทยค่ะ 1 ทุ่มวันอาทิตย์มี 2 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนวันจันทร์ โอกาสเกิดฝนตกน้อยค่ะ บ้านเซกาบึงกาฬนะคะ หลังคำว่าเวียงจันทน์หน้าคำว่าประเทศลาวค่ะ มีโอกาสเกิดฝนตกในคืนวันอาทิตย์จนถึงเช้าวันจันทร์นะคะ 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่มวันอาทิตย์ 8 ถึง 10 มิลลิเมตรค่ะ ตี 1 ถึง 7 โมงเช้าวันจันทร์ 2 ถึง 5 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนช่วง เที่ยงเป็นต้นไปโอกาสน้อยค่ะ อำเภอเพ็ญอุดรธานีค่ะ อยู่ใต้ทอทหารคำว่าเวียงจันทน์นะคะ มีโอกาสเกิดฝนตกในคืนวันอาทิตย์นะคะ 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่มวันอาทิตย์ 3-6 มิลลิเมตร ตี 1 วันจันทร์ 10 มิลลิเมตร 4 โมงเย็นวันจันทร์ 3 มิลลิเมตรค่ะ โนนสูงนครราชสีมาค่ะ ใต้ยอยักษ์คำว่าประเทศไทยนะคะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยค่ะ ศีขรภูมิค่ะ อยู่หลังคำว่านครราชสีมาภาษาอังกฤษค่ะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยมากค่ะ สร้างคอมอุดรธานีค่ะ ใต้นอนหนูคำว่าเวียงจันทน์นะคะ 4 ทุ่มวันอาทิตย์ 9 มิลลิเมตร ตี 1 วันจันทร์ 10 มิลลิเมตรนะคะ ตี 4 ถึง 7 โมงเช้า 1-2 มิลลิเมตร กับ 1 ทุ่มวันจันทร์ 2 มิลลิเมตรค่ะ อำเภอพล เมืองพลขอนแก่นนะคะ ใต้ออ่างคำว่าขอนแก่นค่ะ 1 ทุ่มวันอาทิตย์มี 3 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนวันจันทร์โอกาสน้อยมากค่ะ บ้านฝางขอนแก่นนะคะ เหนือออ่าง อยู่ที่ออ่างคำว่าขอนแก่นค่ะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยมากค่ะ ภูเวียงขอนแก่นนะคะ เหนือขอไข่คำว่าขอนแก่นค่ะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยมากค่ะ บ้านตาเสาห้วยราชบุรีรัมย์นะคะ ไม่มีค่าฝนเลยค่ะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยมากค่ะ ต่อไปอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทนะคะ อยู่ใต้สระอาคำว่าประเทศไทย โอกาสเกิดฝนตกน้อยมาก ไม่มีค่าฝนเลยค่ะ บ้านด่านลานหอยของสุโขทัยนะคะ อยู่หน้าคำว่าพิษณุโลกไปด้านหน้าค่ะ โอกาสเกิดฝนตกค่อนข้างจะน้อยนะคะ วันจันทร์มีค่าที่ 10 โมงเช้าแค่ 1 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนนอกจากนั้นไม่ถึง 1 นะคะ ต่อไปลานสักอุทัยธานีหน้าคำว่าประเทศไทยค่ะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยมากค่ะ แก่งคอชัยภูมินะคะ ใต้ขอไข่คำว่าขอนแก่น โอกาสเกิดฝนตกในวันจันทร์น้อยมากค่ะหนองบัวลำพูอำเภอเมืองค่ะ เหนือขอไข่คำว่าขอนแก่นนะคะ โอกาสเกิดฝนตกในวันจันทร์น้อยมากค่ะ อำเภอเมืองอุดรธานี มีโอกาสเล็กน้อยนะคะ ในคืนวันอาทิตย์ 1 ถึง 4 ทุ่มมี 2-3 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ 1 ทุ่มวันจันทร์ 2 มิลลิเมตรค่ะ ปะทิวนะคะของชุมพรค่ะ บ้านมาบอมฤตนะคะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยมากค่ะ ทับคล้อพิจิตรนะคะ เหนือสระเอคำว่าประเทศไทย 1 ทุ่มวันอาทิตย์มี 4 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนวันจันทร์โอกาสน้อยค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ แล้วก็พยากรณ์อากาศ พยากรณ์ฝนล่วงหน้าแบบนี้บ้างนะคะ ก็แจ้งชื่อหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัดขอทุกชื่อนะคะ แบบตัวสะกดถูกต้องไว้ที่คอมเมนต์ แล้วก็พร้อมคำว่าปักหมุดด้วยนะคะ อย่าลืมรายงานสภาพอากาศให้ด้วยค่ะ ตกหรือไม่ตกที่ไหนน้ำท่วมหรือว่าแล้งนะคะ จากที่พยากรณ์ไปวันนี้แม่นหรือไม่แม่น คอมเมนต์แจ้งกันได้เลยนะคะ แอป Windy ก็เป็นแอปหนึ่งนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับทุกท่าน ให้กับพี่น้องชาวบ้านแล้วก็เกษตรกรทุกท่านนะคะ ดูเป็นแนวทางไว้นะคะ แล้วก็อาจจะดูประกอบกับแอปอื่นๆด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ